สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับก็มาว่ากันด้วยเรื่องหัวเทียนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตนะครับว่าหัวเทียนนะครับถ้าเกิดว่าเราทำการแต่งนะครับเรา หักหัวเทียนนะครับ หรือว่าเราแต่งขอบหัวเทียนนะครับออก นิดนึงนะครับ อ่าจะทำให้รถมอเตอร์ไซค์เราแรงขึ้นหรือเปล่า ก็คลิปนี้ก็มีคำตอบนะครับ ก็คือมันเป็นอย่างนี้นะครับหัวเทียนนะครับ ถ้าเกิดว่าอ่าเราไปแต่งเขี้ยวมันนะครับหักเขี้ยวมันออกนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาเราใช้ไปนานๆนะครับรถเราสามารถพังได้นะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นตัว คอยไฟนะครับตัวจ่ายไฟนะครับมาที่หัวเทียนนะครับ มันก็จะทำให้อ่าลูกสูบนะครับหรือแหวนของเรานะครับสามารถพังไวขึ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับมันถ้าเกิดเราหักออกไปนะครับเราหักเขี้ยวมันออกไปเนี่ยมันจะจ่ายไฟมามากเกินไปนะครับ แล้วมันจะส่งผลต่ออาระยะยาวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวลูกสูบหรือว่าตัวแหวนนะครับ มันก็จะร้อนมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะจ่ายไฟเพิ่มมากขึ้น เวลาไฟมันมากขึ้นนะครับมันก็จะทำให้ตัวแหวนนะครับแล้วก็ลูกสูบของเราร้อนนะครับอาอาจจะทำให้เครื่องของเราพังเลยก็ได้นะครับ ผมก็ไม่แนะนำนะครับให้ หักหัวเทียนออกนะครับ จะมีผลต่อระยะยาวนะครับถ้าเกิดว่า เราต้องการจะใส่เพื่อแข่งรถนะครับ เพื่อจะให้รถเราแรงขึ้นนะครับเราก็สามารถเอาหัวเทียนตัวนี้ไปใส่ได้นะครับแบบระยะสั้นๆใช้งานแบบครั้งเดียวสามารถ ใส่ได้นะครับเพราะว่าอ่ามันทำให้รถแรงขึ้นจริงนะครับแต่ก็มีผลเสียต่อระยะยาวสามารถทำให้เครื่องเราพังได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเราตัดเขี้ยวหัวเทียนไปนี่นะครับก็จะทำให้รถเรานะครับสตาร์ทติดยากขึ้นนะครับผมก็จะไม่ติดง่ายๆนะครับเหมือนกับตัวหัวเทียนธรรมดาที่เราไม่ได้แต่งเนี่ยนะครับเพราะว่า กระแสไฟนะครับที่ เตะนะครับมันต้องอ่าสร้างกระแสไฟนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับตัวคอยไฟนะครับถ้าเกิดว่าเรามีตัวนี้เราก็สตาร์ทนิดเดียวก็ติดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือข้อเสียนะครับของอ่าการตัด เขี้ยวหัวเทียนออกไปนะครับรถจะสตาร์ทติดยากมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูภาพของอ่าประกายไฟของหัวเทียนนะครับเดี๋ยวมาดู หัวเทียนเขี้ยวแคบนะครับก็จะมีประกายไฟนะครับที่น้อยนะครับที่ออกมาจากหัวเทียนนะครับ เห็นไหมจะมีแค่หน่อยเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกระแสไฟ ของเขี้ยวห่างนะครับ นี่นะครับ กระแสไฟของเขี้ยวห่างนะครับ จะจ่ายไฟเยอะมากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ มาเปรียบเทียบกัน ระหว่างเขี้ยวแคบนะครับ กับเขี้ยวห่างจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ของกระแสไฟนะครับ ที่จ่ายออกมาจากหัวเทียนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคำถามมาอีกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่หักออกนะครับ เรา ตัดเฉพาะปลายเขี้ยวตรงนี้ออกได้ไหม มันก็ได้นะครับ แต่ก็ อาจจะมีผลเสีย ช้าหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ดีนะครับ ทางที่ดีนะครับ เราใช้หัวเทียนเดิมๆนะครับ ที่ ติดรถมานะครับ หรือว่าเราไปซื้อหัวเทียนที่เขาแต่งมาโดยเฉพาะเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ หัวเทียนที่เขาให้มาเนี่ยมันจะเหมาะสมกับยี่ห้อรถของเรานะครับ แต่ละรุ่นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทางโรงงานเขากว่าจะผลิตมานะครับ ให้ได้มาตรฐานนะครับ มันก็ไม่ใช่ได้เรื่องง่าย ๆนะครับ คือของที่ติดรถมานะครับ มันได้มาตรฐานที่สุดแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็นำสาระเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝาก น้องๆนะครับ ที่กำลังคิดจะแต่งรถนะครับ ให้มันแรงขึ้นนะครับ ความจริงถ้ามันแต่งมันก็แรงขึ้นจริง ๆนะครับ แต่ว่า ผลระยะยาวมันทำรถให้เราพังได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปเจอใหม่คลิปหน้าครับ